ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เดิมนะคะ ศูนย์เพาะพันธุ์พืชนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่กระบองเพชรดอกไม้แห่งทะเลทรายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในกันนะคะ จัดสวนเงียบมากเลย เดี๋ยวเราจะเอารูปมาฝากนะคะ เขาจะมีสายพันธุ์บอกไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดว่างๆนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ได้นะคะ คนค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะคะ แต่ก็ดีค่ะ ช่วงโควิดอย่างนี้ก็คนน้อยก็ดีค่ะ แล้วเราจะไปดูสายพันธุ์ที่ต้นสูงๆนะคะ มีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ อันนี้ดอกสวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นจุดเพาะพันธุ์นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาติดต่อซื้อขายได้ที่นี่เลยนะคะ ที่นี่ ก็มีต้นไม้ให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ อย่าลืมแวะมาดูนะคะ แล้วขอกลับก่อนนะคะ บ๊ายบาย